ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดอกไม้เพชรพัฒน์สมสุขค่ะพี่น้อง นอนคิดอยู่เป็นอาทิตย์ หลังจากที่หลายๆคลิปถือแสงสถานแกล้ง ทั้งห้องไห้ทั้งหลายอย่างสารพัดสารเพ มื้อนี้สิมาแกล้งแสนสถานคืน โดยการซื้อถุงยาง ซื้อถุงยางมากล่องหนึ่ง นี่ เดี๋ยวก็ไปซื้อมาพี่น้อง แกะก่อน แผนของหนูก็คือ หนูสิทำท่าเอาถุงยางใส่ไว้ในรถ แต่ ถุงยางมันมีทั้งหมด สามชิ้น ไปเข้าห้องน้ำค่ะ นั่งจมมานั่งปวดท้าย ถุงยางมันมีทั้งหมดสามชิ้น เพราะฉะนั้นแล้วหนูสิเอาออก ออก ออกชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นวะ ออกชิ้นหนึ่ง ออกชิ้นหนึ่ง นี่ ออกชิ้นหนึ่ง เสียงไว้ มาเร็ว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  เสียงไว้ในเกะรถ อย่าปาก โอ้อารมณ์ดีแต่เนาะเนาะ
กินกาแฟเหี่ยวเหม็นเหม็น ผู้ใดโทรมาบ่รับ
ไม่
แม่นหยัง
ถอดหมวกออกดู
ถ่ายเฮ็ดหยัง หึ ถ่ายเฮ็ดหยัง
ข้อยมีแนวสิถามเจ้า
ว่า
อิหยังนี่
อิหยัง
ฮะ อิหยัง
ถุงยางของไผ
ของไผมันอยู่ในรถเจ้า
เอาแล้วข้อยสิรู้ติเหมย
มันอยู่ในเกะข่อยหยิบออกมาจากเกะเมื่อกี้นี่
เอาแล้วข้อยสิรู้ติว่าของไผแหม
แล้วมันก็อยู่ในมือเจ้าพร้อม
เอาก็เจ้าโยนมาใส่ข่อยแหม
เอากล่องมันมาดู แกะออกมา
เอาแล้วข่อยสิแกะเฮ็ดหยัง
แกะออกมา
เพิ่นนี่แหมมาถ่าย
ถุงยางมันมีสามชิ้น มันคือเหลืออยู่สองชิ้น
เอา แล้วข่อยสิรู้ติบัดนี้
ฮะ
ก็ยังข่อยบ่รู้
เจ้าเมียบ้านสองมือเจ้าว่าเจ้าไปเลี้ยงงัวน่ะข่อยโทรหานี่นับเที่ยได้เลยที่เจ้ารับสาย เจ้าว่าก็ข่อยมาให้มันเบิด
เอาสิให้ข่อยเว้าหยัง เพิ่นนี่แหม
อย่ามาบอกเพิ่นนี่เพิ่นเนี่ย ถุงยางนี่กล่องหนึ่งนี่สามชิ้นนี่มันเหลืออยู่สองชิ้นนี่มันเหลืออยู่สองชิ้น
เอ้าแล้วข่อยสิรู้ติข่อยบ่ได้ไปอิหยังกับไผแหมแล้วข่อยก็บ่รู้ว่ามันมาอยู่ในรถข่อยได้จั่งใดนี่
มันสิบ่อยู่ในรถเจ้าได้จังไหนมันมีขายางมาเองติถุงยางมันมีขาติเบิ่งกล้องมันดู
โอ้ข่อยบ่รู้นำดอก
จะมาเฮ็ดหน้าตาเซเวอยู่นี่
แล้วเจ้าถ่ายคลิปเป็นหยังซั่น
ข่อยสิถ่ายแบล็กเมล์เจ้าให้คนอื่นเขาฮู้จักซื่อว่าเจ้าซัวส่ำใดนี่
เอ้าโอ้เจ้าสิมาแบล็กเมล์ข่อยหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดแหม
โอ้ยอย่ามาตาเหลียกตาซนเด้อบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังมันมีขายางขึ้นมาเองตินี่ถุงยางนี่กล่องนี่ฮะมีอ่อนห้อยแกะ
โอ้ เอ้า
อีกเส้นหนึ่งมันเสียไปใส่ถุงยางสามเส้นมันก็เหลือสองเส้น
เอาข่อยสิไปรู้ติ
เจ้ายังว่าท่านได้เศร้าตินิสัยเก่าๆจังสิ
เอ้า
ฮะ
โอ้เป็นบ้าแล้ว
เจ้านั่นล่ะเป็นบ้า
ข่อยบ่รู้อีหลีจักไผเอาขึ้นมาไว้เทิงรถข่อย
เจ้าอย่ามาเว้า
แล้วข่อยกลับมาอยู่บ้านข่อยก็บ่ได้ออกไปไส
บ่ได้ออกไปไสหยังบัดยามข่อยโทรหามันคือติดแต่สายแถว
โอ้เจ้าอย่ามาปักปำข่อยเหมย
ที่โทรหาแล้วมันติดสายนี่เจ้าคุยกับไผ
ข่อยสิคุยกับไผข่อยบ่ได้คุยกับไผ
บ่ได้คุยกับไผมันขึ้นรอสายเองได้จังได
ข่อยก็มีแต่โทรหาน้องเขาบักยีนเขาบักมาเกอร์
ข่อยจะให้คนเบิดโลกฮู้จักเลยว่าเจ้าตอแหลส่ำใดนี่
ตอแหลอิหยังวะเพิ่นนี่แหมโอ้
แล้วข่อยก็สิบ่เซาถ่ายพร้อมข่อยสิบอกให้
เอ้าแล้วมันเรื่องอีหยังเนี่ยเจ้าไปตรวจลายมือเลยถ้ามันเป็นของข่อยเนี่ย
ไปตรวจลายมือเฮ็ดอีหยังมันอยู่ในรถเจ้ามันสิมันก็ต้องเป็นลายมือของเจ้า
เอ้าก็เป็นอยู่แล้วที่ข่อยจับก้อนหน้านั่นไปกองกองพิสูจน์หลักฐานเลยก็ได้
นั่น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 จับก้อนหน้านั่นหมายความว่าจังได
หมายคือว่าเจ้าโยนมาข่อยก็จับแม่เจ้าโยนมาใส่ข่อยเฮ็ดหยังซั่น
ขนาดแล้วล่ะมันก็มีลายนิ้วมือเจ้าตัวพอเจ้าจับก็ตะก้อนหน้านี่เจ้าเป็นคนเปิด
ไป ไปไปกองพิ ไปกองพิสูจน์หลักฐานได้เลยไหม
ไปกองพิสูจน์หลักฐานเฮ็ดหยัง
เอ้าก็มันบ่แม่นของข่อยแหม
แล้วลายมือเจ้าล่ะ
เอาแล้วข่อยสิไปรู้นำติบัดนี้แล้วเจ้าว่ามาให้ข่อยจับเฮ็ดหยังซะ
เอาไปบ่ล่ะไปบ่ล่ะกองพิสูจน์หลักฐานไปบ่นี่ไปบ่
โอ้กูนายจักอีหยังเว้ยเป็นบ้าหลาย
ฮะ ข่อยบ่ได้เป็นบ้าดอกเจ้าเว้ากับข่อยมาดีๆข่อยสิประกาศให้คนเบิดโลกรู้เลยว่าเจ้ามันเป็นจังไดผู้ชายเจ้าชู้นี่เฮ็ดจังไดก็บ่เซาจักเที่ยอีหลีเนาะ
แล้วแต่เจ้าแล้วลองเอาลงเฟซลงหยังเดี๋ยวข่อยสิฟ้องเจ้าเอาบ่ล่ะ
เว้าใหม่กันน่ะเจ้าสิเฮ็ดหยังก่อ
ข่อยบ่ได้เฮ็ดแหม ลองประจานข่อยเบิ่งข่อยสิฟ้องเจ้า
เอาเจ้าคือส่งหายใจแห้งแท้
ห่วยเอาก็คนบ่ได้เฮ็ดแหม
เจ้าสิฟ้องข่อยว่าหยัง
เอา ก็ประจานข่อยอะ
ข่อยมีหลักฐานทุกอย่าง
เอ้าหลักฐานสิเป็นหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดแหม
นี่คลิปเคิบข่อยไข่มีนี่เห็นบ่นี่ข่อยถ่ายอยู่นี่
อ้าวโอ้เป็นบ้าหลาย
เจ้าอะไรเป็นบ้า เจ้าเป็นหยังคือบ่เศร้าจักเทีย
บ่เซาหยังข่อยเฮ็ดอิหยังนี่
เจ้าสารภาพกับข่อยมาเว้ากับข่อยมาดีๆอย่างน้อยๆข่อยฮู้จักจากปากเจ้าข่อยก็สิให้อภัยเจ้าได้ สารภาพเว้ามาให้มันเบิด
คนบ่ได้เฮ็ด
สองมื้อที่กลับบ้าน
คนบ่ได้เฮ็ด
เป็นหยังเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ดมันสิมาอยู่ในรถเจ้าได้จังได
โอ้ยเมื่อยเออ
เด็กน้อยเอาไปเป่าเล่นตีอีกอันนึงอ่ะ
โอ้แล้วแต่เจ้าสิคิดเถอะ
ข่อยก็คิดได้แล้วนี่
คิดได้ว่า
คิดได้ว่าข่อยต้องเลิกกับเจ้านี่ถ้าเจ้าเป็นจังซี่
เอาเลิกก็เลิกตัวคันเหตุผลแค่นี้แหมคนบ่ได้เฮ็ดแหม
ป้าเหตุผลแค่นี้ไปนอนกับคนอื่นนี่บ่เหตุผลแค่นี้ฮะ
ไปนอนกับไผวะแต่เจ้าสิคิดแล้วสารเสียมาสารภาพหยังเนาะคนบ่ได้เฮ็ดแหม
เจ้าอย่ามาตอแหล
ข่อยสิตอแหลอิหยัง
ออกรถแล้วข่อยสิกลับบ้าน
ก็แค่นั้นตั่วเออคันเจ้าคิดว่าข่อยเฮ็ดข่อยแต่ข่อยยืนยันว่าข่อยบ่ได้เฮ็ด
ถ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดมันสิมาอยู่ในรถเจ้าได้จังได
เอ้าข่อยสิไปรู้นำติบัดนี้ข่อยบ่รู้แหมโอ้
คือเศร้าหายใจใหญ่แล้ว
เอ้าก็ช่างเออเจ้าคิดว่าข่อยเฮ็ดเกิดเพื่อเจ้าเลิกกับข่อย
เจ้าคือว่าเจ้าสิฟ้องข่อยพุ่น
ข่อยบ่ฟ้องดอกเหมยข่อยรักเจ้าแรงข่อยสิฟ้องเจ้าเฮ็ดหยังเออ
ไปส่งข่อยบ้านข้อยสิบอกพ่อกับแม่ข่อยเอาคลิปนี้ให้เลาเบิ่ง
เออบ่เป็นหยังดอกส่งก็ไปส่งซั้นล่ะสาบานข่อยบ่ได้เฮ็ดเอาข่อยไปสาบานไสก็ได้
เจ้าไปกับข่อยอีหลีบ่ไปวัดไปสาบานบ่
ไปแหล้วเออ
เจ้าคือสิกล้าท้าทายแท้ทั้งๆที่หลักฐานมันมีอยู่นี่
เอ้าเหมยคนบ่ได้เฮ็ดแหมเออเป็นหยังข่อยสิบ่กล้าท้าทายล่ะ
ข่อยสิเอาคลิปนี้ไปเปิดให้คนเบิดโลกเบิ่งเลย
เอ้าแล้วแต่เจ้าอยากเฮ็ดจั่งซั้นก็แล้วแต่เออแต่เกิดว่ามื้อหนึ่งมาข่อยข่อยข่อยบ่ข่อยเป็นคนบ่ได้เฮ็ดขึ้นมาล่ะเจ้าสิคิดจั่งใด
คิดจั่งใดก็หลักฐานมันมีอยู่นี่แหม
ข่อยบอกเลยว่าเจ้าเสียใจแท้แน่นอนถ้าเออถ้าเกิดว่ารู้มาว่าข่อยบ่ได้เฮ็ด
ข่อยบ่เสียใจหยังข่อยเห็นเบิด
ก็แล้วแต่เจ้าแหล้วอันนี้
เออแล้วแต่แม่นบ่
เซา ถ่ายก็ถ่ายเถาะ บ่ได้ออนซอนดอก เลิกก็เลิกเท่านั้นล่ะ
ปาดบ่ได้อ่อนซ่อนข่อยเลยข่อยเลิกกะสร้างบ่ได้อ่อนซ่อน
อืม
ซื่อๆอยู่
เอ้า เหมยถ้าคนบ่ได้เฮ็ดน่ะ เจ้าสิมาปรักปรำข้อยมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ แล้วเจ้าสิมาปรักปรำข้อยเฮ็ดหยังล่ะ
เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดกับเจ้า
ก็แล้วแต่เจ้า เจ้าสิลงโทษข้อยหรือเฮ็ดศาลเฮ็ดหยัง เจ้าอยากเลิกกับข้อย เออ ถ้าข้อยบ่ได้เฮ็ดขึ้นมามันสิเป็นจั่งใดความรู้สึกคนน่ะ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดอีหลีติ
ข้อยสาบาน
แล้วสองมื้อที่ข่อยโทรหาเจ้ารับสายยากยากแล้วก็ติดสายนี่คือหยัง
เอ้า เหมยมายต้องคุยธุระคุยงานบ่ ข้อยมายมีงานของมาย เออ ข้อยก็มาเคลียร์งานของข้อย ปกติ
ยิ้มดู
บ่
ยิ้ม
บ่บ่ บ่มีอารมณ์
ยิ้ม
บ่มีอารมณ์
จะยิ้มก่อน
บ่บ่
ยิ้ม
อืม หนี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 เซาถ่าย
ยิ้มแม่
อือฮึ เจ้าสิคิดสิเฮ็ดไปดอก
เสียใจติว่าข่อยปักปั๊มว่าข่อยว่าให้นี่
เอ้า
ฮะ
แล้วมันเป็นความจริงบ่ ข้อยบ่ได้เฮ็ดเป็นความจริงแหม
เสียใจติ
เอ้า เป็นผู้ใดเขาก็เสียใจล่ะเหมย คนบ่ได้เฮ็ดอะ
หน้าเจ้าใหญ่กว่ากล้องพุ่นเดะนี่รู้บ่ฮะ <laughs> ยิ้ม
อืม
ยิ้ม
บ่
ยิ้ม
อือฮึ อย่ามายุ่งกับข้อย
<laughs> หนู
อืม
หนูแกล้งเฉยๆ
แกล้งก็ช่าง อย่าว่าความรู้สึกคนมันเอามาล้อเล่นบ่เหมย
เอาดิพี่ปียังแกล้งหนูได้เลย
เอ้า แกล้งอยู่เจ้า เออ เจ้า เจ้าใส่ร้ายข้อยวึบวับวึบวับวึบวับ ถ้าข้อยบ่ได้เฮ็ดขึ้นมาล่ะ ก็คนก็ความรู้สึกคนเดะ
ไปที่ของแกล้งคนอื่นยังแกล้งได้ไหม
เอ้า ก็แม่นอยู่
ยิ้มหวานก่อนเร็วๆยิ้มหวานแน่
อือ บ่
เร็วยิ้มก่อนแต่ว่ายิ้มก็สิบ่เศร้าทายข่อยถือไว้จังซี่ล่ะโอ้โหพี่พี่รักหนูไหม
อือ รัก
รักมากไหม
รักมาก
อย่าห้องให้เด้อ
มีอารมณ์เซาถ่าย
อย่าหายเด้อ
เอาสิให้เฮ็ดหยัง
ขอโทษหูเจ้าเริ่มสีแดงเลยเนี่ยข้อยรู้จักอยู่ว่าแต่หูเจ้าเริ่มสีแดงแล้วก็เจ้าสิให้ดีกันดีกัน
อืม
ดีกัน
บ่
ขอนิ้วโป้งนะ
อืม
เร็ว
บ่
<laughs> เบิ่งอันนี้ ยิ้มให้เบิ่งแหน่
อืม
เป็นหยัง
เล่นหยังบ่รู้เรื่องเนาะ
เอาไปที่ของแกล้งเขาได้ไหม
อ๋อ แกล้งอันนั้นก็ส่วนแกล้งตั่วข้อยบ่ได้แกล้งแต่เรื่องแบบนี้แหม แต่แกล้งข้อยมีแต่เรื่องแบบนี้เว้ย
เอาก็เจ้าเคยเป็นมาเนาะ
เคยเป็นอยู่ข้อยบ่ได้กลับไปเป็นแบบนั้นแล้วแหม
ป๊าด คือแม่นแท้วะ ฮักใครบ่
เอ้า อยู่นำกันมาจนนี้ถามได้เนาะว่าบ่รัก
เอฟ ซี ถามหลายหลายว่าสิมีข่าวดียามใดบอกให้เจ้าแหน่
เร็วเร็วนี้ล่ะครับ
เร็วๆนี่คือมื้อสองมื้อบ่
ก็ เดี๋ยวสิแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี แหน่
ครับผม ขอบคุณครับ
เอาคือเว้าน้อยแต่สู
อ้าว คนบ่มีอารมณ์เนาะ หัวเราะเข้าไป
<laughs> พอใจ Yes สำเร็จ หูแดงพี่น้อง คนสิให้
โอ๊ย ข้อยบ่ ข้อยบ่มาให้เรื่องจั่งซี้ดอกเหมย อันใดที่ข้อยบ่ได้เฮ็ด ข้อยแบบ เด้อ น้อยใจว่าแต่อิหยังอยู่ซื่อซื่อมา เฮ็ดแบบนี้กับข้อย
โอเค ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยค่ะทุกๆท่านที่ติดตามช่องแสนสะท้านแล้วก็ดอกเหมยนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของพวกเราสองคนนำฝากเขาบ้านเอ่อ บ้านฮัก เอส เอ็ม ด้วยนะคะแล้วก็บ้าน เอฟ ซี ดอกเหมยด้วยนะคะในกลุ่มไลน์ด้วยสิอันเน็ต ไอ ดี ไลน์พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิเป็นต่างประเทศในประเทศได้ อ่า add friend แล้วก็ไปคุยกัน นะคะ เอาฝาก ฝากบอกพี่น้อง
ครับผม ฝากกดไลก์กด Subscribe นำแหน่เด้อครับผม
เสียงคือเปลี่ยนไปแต่
เป็นหยัง คนอุตส่าห์อารมณ์ดี มาเฮ็ดให้เสียเซลฟ์
ยิ้มรอเนี่ย เบิ่งยังไงก็รอกับแม่นเจ้านี่แหละ นะอีพ่อ นะพ่อเนาะ โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายเอาบ๊ายบายเนี่ย แต่รีบตอนนี้ซื้อน่าจืดเจอเลย <laughs> ส้มหนาย่ำนั่นแจงจะผู้อื่น